นอกเหนือจากจะเป็นคุณลูกค้าที่มาเป็นครอบครัวเดียวกับโตโยต้าสุรินทร์แล้ว ยังเป็นผู้โชคดีได้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินค่ะ มูลค่า สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทกันด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดด้วยว่าเราอะแจกจริง ๆ นะจ๊ะ อันนี้ไลฟ์หรือยัง <laughs> ไลฟ์แล้วใช่ไหมอ่ะโอเค ขอสวัสดีค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วย ตอนนี้อยู่กับน้องแพลวนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อสักครู่นี้ได้มีการแนะนำกันไปแล้วสำหรับยนตรกรรมจากทางโตโยต้าสุรินทร์แล้วก็มีการชีเสิร์ฟเลยสำหรับแคมเปญพิเศษในช่วงของซัมเมอร์เทศกาลสงกรานต์แบบนี้ และอย่าลืมกันว่าที่ผ่านมา ท่านไหนที่ได้ติดตามนะคะว่าทางโตโยต้าสุรินทร์เนี่ยได้มีการจัดงานค่ะ ซึ่งก็เราเป็นผู้แทนจำหน่ายนะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกที่ผ่านมาเนี่ยทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับโตโยต้าสุรินทร์ค่ะ เรามีการจัดงาน Hilux River Festival ที่ผ่านมาที่โรบินสันสุรินทร์แล้วมีแคมเปญพิเศษที่จองในงาน ลุ้นรับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินค่ะ มูลค่า สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งตอนนี้ เราก็มีผู้โชคดีแล้วว้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลย โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ
สวัสดี
สวัสดี
ทุกท่านที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ค่ะ
ใช่เดี๋ยวนะ หนูโอเค หนูเข้าใจแล้วว่าผู้โชคดีของเราพร้อมมาก เพราะว่าใส่ถุงมือ
ใช่ค่ะ
ใส่ถุงมือพร้อมที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยต้องสำหรับแคมเปญตัวนี้ก็คือถูกจัดขึ้นที่งาน festival ที่โรบิน โอ้โห
ค่ะ
สวยออกตัวอีก
ค่ะ
ใจไม่ไหวเป็นผู้โชคดีได้รถ
ก็จะแบบว่าปริ้นชื่อเรามาเรียบร้อยหมายเลขที่ห้ามั้งจะไม่ได้แล้ว
เอออ่าอ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้
อืมวัดไหนจากหลวงพ่อไหนเป็นพิเศษไหมคะ ไม่ใช่ค่ะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะเอาไปต่อค่ะ
ไม่มี เราก็ต้องมีเสกหน่อยละเนาะว่าอ๋อ
จะได้ดวงเฮง อ๋อเหรอพุทโธธรรมโมสังโฆขอให้เป็นชื่อฉันอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อเป็นสายแว้นอยู่แล้ว
ว้าว
แล้วก็เป็น biker เป็น
สาย biker
biker แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ยังไม่มีคือแบบมีเกียร์
อ๋อที่ผ่านมาแสดงว่าที่บ้านก็คือเป็นแบบออโต
อ่า ใช้
ก็เออออโต้สายผ่าน
่
ออโต้สายผ่านโอ้ยเรารุ่นอะไรเนี่ย
หลาย
แต่ว่าโตโยต้าฟินเนี่ย รุ่นใหม่เลยอันนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยค่ะตอนแรกแบบว่าไม่นึกว่าจะโชคดีเนาะ
วินาทีที่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เราก็ว่าเออวันเราจะนั่งรอเขาจับโชคดีไหม
อ่า
อ่า แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงจะมีข่าวดีแจ้งเราไปแหละ
ใช
เพราะว่่าน้องโอบอกว่าถ้ามีข่าวดีจะโทรแจ้งนะแม่นะเออเสร็จปุ๊บเราก็นั่งรอโทรศัพท์ทำไมลูกไม่โทรมาหรือไม่มีข้อความเด้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ รอเลยรอเลยรอเลย
เลยเออเออเออ
รอเลยรอเลย
อ่าเสร็จปุ๊บเราก็ทักไปที่หนึ่งแม่ชื่อแม่ไหมนี่ยุพาพิน
อืม เอ้ย
เอ้ย
เป็นยังไงชื่อแม่เนี่ยแล้วแม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้โหชื่อแม่ ร้อยห้าถูกถูกถูกชื่อแม่ไหมก็ตื่นเต้นค่ะดีใจแล้วก็อยู่กับครอบครัวโตโยต้ามานาน
เออเออ อืม กี่ปีแล้วคะโดยประมาณ
โอ้ตั้งแต่ยี่สิบปียี่สิบห้ามากกว่ายี่สิบห้าปี
โอ้โห โอ้โหใช้รถยนต์ของทางโตโยต้า
กับครอบครัวโตโยต้าสุรินทร์
ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่คันแรกเนาะ
เฮ้ย
หลายคันมาแล้วก็เขาเรียกว่ามีความประทับใจมาโดยตลอดในทุกๆรุ่นของโตโยต้าแล้วก็ซื้อที่นี่ตลอดค่ะ
โอเค ค่ะ อืม บริการดีใช่ไหมคะ
สุดยอดอ่ะสุดยอด
เอาอย่างนี้มีอะไรอยากจะฝากไปยังคุณผู้ชมทางบ้านไหม
ก
สำหรับ็ การเลือกใช้รถโตโยต้าแล้วก็ซื้อรถกับทางโตโยต้าสุรินทร์ค่ะ
ค่ะก็คือในทุกโตโยต้าเนาะในทุกรุ่นดีทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นตั้งแต่อดีตไล่มาจนถึงปัจจุบันแต่ในรุ่นปัจจุบันเขาก็มีความว่าเทคโนโลยีขั้นสูงขึ้นเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็มีความพรีเมียม
ค่ะ
ในทุกๆรุ่นของโตโยต้าแล้วก็เวลาที่เข้ามาในศูนย์สุรินทร์เรา ต้อนรับที่ดี
อืม
เหมือนกับเข้ามาแล้วรู้สึกสบาย ใช่
อีกหลัง บ่อยๆนะคะ
ค่ะ ที่เจอที่น้องๆเขาออกบูธโชว์อะไรเงี้ยค่ะที่เป็นโตโยต้าก็จะแวะเข้าไปชม
ค่ะ
say hello hi อะไรเงี้ย
อืม โอเค
ก็จะได้รับการ เราเนาะการที่เราจะซื้ออะไรบางอย่างถ้ามีผู้ดูแลเราดีเราก็
อืม ใช่เออ
ใจเราก็จะอ่อนไหวง่ายด้วย
สบายใจ โอ้ยแม่สงสัยคันใหม่ก็จะ แว่วๆ แถวๆนี้แหละเออ
Coming soon เขาเรียกว่าตอนนี้คุณปู่คุณย่าใช่ไหมคุณตาคุณยายพ่อแม่พ่อแม่ออกมาก็มีลูกถูกไหม
ค่ะ เออ น่ะรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนบอกเลยว่าโตโยต้าอ่ย่างเดียวแล้วก็ต้องเป็นโตโยต้าสุรินทร์ด้วย
ใช ใช่แล้วอืม
โอเคนะคะวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีการส่งมอบใช่ไหมคะเรียนเชิญได้เลยค่ะนี่เลยนะคะตัวแทนนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
จากคณะผู้บริหารนะคะของทางโตโยต้าสุรินทร์นั่นเองค่ะอ่ะนี่เลยค่ะ อุ้ยคุณแจพร้อมแล้วว่าหนูขอแบบได้ยินเสียงแตรแบบว่าเบิกเลิกนิดนึง อ่ะอ่ะกด อ่ะนี่เลย โอเคค่ะ โอเคค่ะได้เลยเห็นมอไซค์ไหมคะ <laughs> เห็นกันไหมคะโอเค อ่ะ อ่ะขอรอยยิ้มเยอะๆค่ะนับหนึ่งสองสาม Mini heart mini heart หน่อยอ่าโอเค เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคนไหนขับกลับคะเนี่ยคนไหนขับกลับคะเนี่ย คนนี้โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยโอเคอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะสำหรับการส่งมอบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินค่ะซึ่งก็เป็นรางวัลที่ทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าสุรินทร์นั่นเองค่ะเรามีการจัดงาน Hilux Revo Festival ที่ผ่านมาที่โรบินสันสุรินทร์ค่ะใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ติดตามได้แน่นอนค่ะว่าเราจะมีอีเวนต์ใหญ่เมื่อไหร่นะจ๊ะ น่ารัก ชุดมาพร้อมกับการแว้นกลับมากๆเลยเอาเป็นว่ายังไงฝากทุกท่านกันด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงเวลาหลังจากนี้เราจะมีความสนุกให้ก็คือพี่ๆวงเท็ดดี้ค่ะฟังเพลงเพราะๆกันได้เพราะว่าหลังจากนี้ก็คงต้องหมดหน้าที่กับน้องแพรวแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะเผื่อสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่มี plan อยากจะออกรถคันใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทางโตโยต้าสุรินทร์ฝ่ายขายเปิดให้บริการทุกวันนะคะแต่ว่าศูนย์บริการค่ะปิดทำการระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายนนี้ยังไงก็ฝากทุกท่านกันด้วยค่ะเอาเป็นว่าวันนี้บทหน้าที่ของแพรวแล้วนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านกันด้วยค่ะไว้มีโอกาสหน้ามีงานดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันใหม่นะคะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ